30 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เรา จอดรถอยู่ข้างถนนนะครับ เราก็ปรากฏว่าสังเกตเห็น ต้นมะนาวของที่นี่นะครับ เขาเอา เศษถ่านนะครับ มาใส่ตรงบริเวณโคนต้นมะนาวต้นนี้นะครับ เขาเอาใส่เยอะเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเขาเอาใส่แล้วเราปรากฏว่าขณะนี้เราก็จะเห็นรากของวัชพืชหรือรากของพืชชนิดอื่นโผล่ขึ้นมาตามแถวๆนี้เยอะ วันนี้เราจึงได้คำตอบนะครับว่าการที่เราจะเอาเศษถ่าน หรือว่าเอาถ่านอะไรต่างๆ มาใส่ตามต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ ในขณะที่ต้นมะนาวต้นนี้ก็ยัง ใบเขียวดีนะครับ มีลูกด้วยนะครับ นี่คือลูกมะนาวของต้นนี้นะครับ นี่ครับสภาพการแตกยอดอ่อน สภาพของใบสภาพของต้นก็ยังปกติ อันนี้เราได้คำตอบแล้วนะครับว่าการที่ใช้ เศษถ่านหรือว่าเอาขี้เถ้ามาใส่ตามต้นไม้ต่างๆนี่ มันไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายในทางตรงข้ามนะครับ ถ่านต่างๆนั้นเขาก็มีสภาพความเป็นด่าง อาจจะช่วยป้องกันโรค เชื้อราต่างๆ ได้เป็นอย่างดีด้วยซ้ำไปนะครับ นี่เราก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วการที่เราทำการเอาขี้เถ้าเอาเศษถ่านไปใส่ตามโคนต้นทุเรียน เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านั้น เราเริ่มมั่นใจขึ้นแล้วนะครับว่าสามารถกระทำได้นะครับ โดยเฉพาะที่สวนทุเรียนของเราเนี่ยเราก็ทดลองใช้ขี้เถ้าและก็เศษถ่านมาใส่ตามโคนต้นทุเรียน ในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานั้นปรากฏว่าไม่เป็นไรนะครับ คือหมายความว่าต้นทุเรียนก็ไม่เหี่ยวไม่ใบเหลืองไม่ตายนั่นเอง ยิ่งเรามาเห็น สิ่งที่เกษตรกรเขาเอา แกลบ หรือว่าเอาเศษถ่านมาใส่ตามต้นมะนาวอย่างนี้ มันคือภูมิปัญญาของบรรพชนนะครับ ในการที่เขาจะ ใช้สิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เนี่ยเราก็เริ่มมั่นใจขึ้นแล้วนะครับ ว่าต่อไปนี้นะครับ ที่สวนของผมก็จะคงใช้เรื่องของเศษถ่านเรื่องของขี้เถ้าเอามาใส่ตามโคนต้นไม้หรือต้นทุเรียนอื่นๆใช้ได้หมดนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ เพราะว่าใน เศษถ่านใน กองขี้เถ้านั้นก็จะมีสภาพความเป็นด่าง และมีกลิ่นฉุนขับไล่มด ขับไล่แมลง แล้วก็มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียม มีซิลิก้าอยู่ในเศษถ่านนั้นเยอะแยะมากมาย ล้วนแต่ว่าเป็นประโยชน์ในแง่ของเกษตรอินทรีย์ พอสมควรนะครับ ก็เป็นคำตอบให้แก่ตัวเราเองนะครับว่า ใช้อย่างนี้ได้มีด้วยความมั่นใจนะครับ เห็นไหมครับว่าต้นมะนาวของเขาก็ยังคงโตเป็นปกตินะครับ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ